สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Keng cmz นะครับ ก็จะเป็นการรีวิวที่ 238 นะครับ ยศ 3 ดาวเหลืองนะครับ เอามาดูในส่วนของสถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ชนะ 34,000 นะ แพ้ 20,000 VR 63% นะครับ kill rate 3.3 mission 5,500 นะครับ ความแม่น 4% สวาย 153% Headshot 83,000 นะครับ EXP โดยประมาณ 61 ล้านนะครับ เกือบจะ 62 ล้านแล้วนะครับ SP 1.2 ล้านนะครับ ตัวนี้ 1.2 ล้านนะครับ ของแต่งตัวจะเหลือจะเป็นเซต White Tiger นะครับ เหลือประมาณ 5 วันนะครับ ของแต่งตัวเหลือประมาณ 5 วัน อาวุธก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ พี่ก็คงจะพูดไม่หมดนะครับ ถ้าพูดหมดก็น่าจะ ชั่วโมงหนึ่งพอดี เดี๋ยวจะพูดเป็นบางปืนเท่านั้นละกันนะครับ อันนี้ดูคร่าวๆไปก่อน โอเคนะครับ กระบอกแรกก็จะเป็น Valkyrie AK นะครับ G3 นะครับ AK 74 Silent นะครับ CheyTac M200 F 2000 นะครับ Virtual MC2 นะครับ AK ลายม้า Evil P90 Red Farmart นะครับ ปืนตระกูลเชอรี่นะครับ M14 EBR นะครับ มีปืนกลฉีดน้ำนะครับ กูตี้ M4 2 กระบอก สไนฉีดน้ำนะครับ Hydro Predator นะครับ Carnival นะครับ สไนลายม้านะครับ 3 กระบอกเลย 4-5 กระบอกเลยนะครับ บวก 10 โรส M4 นะครับ AK เงิน 4,000 Doom HK 416 นะครับ Evil 6 นะครับ ฟาร์มาร์ 100 นัดนะครับ M4 ลายหนุมานหมวด0นะครับ M ดำนะครับ ไฟเบิร์ก PSG 3 กระบอก Phoenix M4 นะครับ โอซาก้านะครับ UZI นะครับ M4 Predator AK ของยศ 1 ดาวนะครับ FN นะครับ มีอิมทาด้วยนะครับ เหมือนเกม WarZ เลยอิมทา แชมเปี้ยน PSG 1 นะครับ CheyTac M200 นะครับ สไนแชมเปี้ยนประมาณ 5 กระบอก 6 กระบอกนะครับ SV98 นะครับ ปืนหายากอีก 1 กระบอก ปืนกีตาร์ก็มีสไนแชมเปี้ยนอีก 3 กระบอกนะครับ ลองขายทิ้งไม่ได้เท่าไหร่ 0 นะครับ โปร AK นะครับหรือ AK เลือดนั่นเองนะครับ มี AK 5,000 ให้ด้วยนะครับ WA 2,000 สไนเลือดนะครับ มีคาโม M4 ให้ด้วยนะครับ X มัด M4 หมด0สไนเงิน M เงินนะครับ 100 นัดฉีดน้ำนะครับดาคุนอฟบวก9 PSG 1A1 นะครับ มี M4 เลือดให้ด้วย บวก10สไนเงินนะครับ ก็เป็นยศครบนะครับ ID มีอายุเกิน 5 ปีด้วยนะครับ มีปืนพก Golden Shower M945C ให้นะครับ ลูกซอง Double Winchester นะครับ พกคู่ฉีดน้ำถาวรนะครับ พกคู่เงินของยศ 3 ดอกนะครับ โรดบาริตาหมดศูนย์ลูกซองกำนันนะครับ Water Handgun อีก ขวานทองบวก5นะครับ มีระเบิดให้ประมาณ 4 ชุดนะครับ เกมไอเทมที่เหลือตอนนี้ก็จะเป็นป้องกันทีมนะครับ 49 วันนะครับ อาวุธเร็ว 5 วันพลังยศ 2 วัน Double Up 1 วันนะครับ Color Code Name 14 วัน ชื่อปลอม 4 วันนะครับ 4 วัน ไอเทมตีบวกต่างๆนะครับ เซตม้านะครับ 30 วัน 1 เซตนะครับ แล้วก็เซตบีดนะครับ 30 วันอีก 1 เซตนะครับ ก็ในส่วนของ DE นะครับ เหลือ 3,000 นะครับ SP ย้ำอีกครั้งนะครับ 1.2 ล้านนะครับ ก็ ID นี้นะครับยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ผ่าน Facebook Line ID นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ดูได้จากด้านล่าง YouTube ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ